รถถังถอนตัวศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์ พันธ์พยัคฆ์เสียบแทนดวลซาวาส สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย ข่าวล่ามาแรงเลยนะครับก็ผมนั่งดูชั่งน้ำหนักอยู่ตอนเช้าก็เฮ้ยไม่เห็นรถถังนะก็เป็นพันธ์พยัคฆ์นะครับที่เข้ามาเสียบแทนข่าวนี้ครับรถถังถอนตัวศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์ พันธ์พยัคฆ์นะครับเข้ามาเสียบแทนดวลกับซาวาสในศึกวันไฟท์ไนท์รถถังจิตเมืองนนท์นะครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพรุ่นฟลายเวทถอนตัวออกจากการแข่งขันมวยรอบวันมวยไทยกลางปีนะครับซึ่งก่อนหน้านะครับเขาเองก็มีโปรแกรมพบกับซาวาสไมเคิลคู่ชกชาวไซปรัสในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาตามเวลาประเทศไทยและทีมงานนะครับก็ได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขโดยคู่ชกคนใหม่ของซาวาสคือพันธ์พยัคฆ์จิตเมืองนนท์อดีตเพื่อนร่วมค่ายของรถถังที่ปัจจุบันนะครับทำงานสอนมวยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ที่อีโวยิม เดิมทีนะครับพันธ์พยัคฆ์เองก็ถูกดึงตัวมาคู่เสริมสำรองนะครับจะมีคิวชกกับอาเมียนาซิรีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาศึกวัน หนึ่งหกหนึ่ง แต่เมื่อเกิดเหตุรถถังไม่พร้อมชกทำให้วัน เอฟ ซี เลือกพันธ์พยัคฆ์ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงยอดมวยถ้วยพระราชทานสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ได้ครองรางวัลถึง สาม สมัยมาเสียบแทนครับอย่างไรก็ดีครับการถอนตัวในครั้งนี้ของรถถังจิตเมืองนนท์จะไม่มีผลกระทบกับสถานะแชมป์โลกวันรุ่นฟลายเวทเนื่องจากการแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์มวยรอบเวิลด์กรังด์ปรีซ์ชิงเข็มขัดเงินนะครับซึ่งเอาจริงๆคนที่ชนะรายการนี้ก็จะต้องไปเจอกับรถถังอีกหนึ่งทีนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวล่ามาแรงนะครับผมเองนั่งดูบรรยากาศการชั่งน้ำหนักอยู่เนาะตอนเช้าๆก็นั่งดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับถึงคู่ที่รถถังจะออกมาแต่ก็เป็นพันธ์พยัคฆ์นะครับขึ้นมาชั่งแทนแล้วก็มีการประกาศมีการบอกกล่าวกันก็ตามนี้แหละครับ ใครที่รอดูรถถังก็ถือว่าอกหักนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับได้พันธ์พยัคฆ์มาเสียบแทนก็ตามลุ้นตามเชียร์นักมวยไทยกันต่อไปและนี่คือข่าวข่าวที่นำมาฝากครับอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับส่วนใครรู้เหตุผลนะครับว่าทำไมรถถังถึงถอนป่วยหรือเปล่าหรือว่าจะเอาไปทำซีรีส์ภาคต่อคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันคลิปต่อไปอยู่ดีมีแฮงซ้ำบายดีสุขสุขคนครับ